นี้มากับเนื้องอหน้ากากทอคอวิพิมพ์สองหน้า รายการนี้
คุณพ่อด้วย
โอ้โห พี่รายล่าสุดก็จบค่าหมื่นนะเพราะว่ารายการหน้ากากทอคอนะคะตอนนี้เกินหมื่นหมดแล้ว ห้าพัน บอที่พี่หนุ่มคุณพี่เปียกไม่ทันพี่จ๋าขอไปหนึ่งร้อยได้เลยมากับพิมพ์สองหน้าพี่พี่พิมพ์สองหน้าเห็นกันอยู่แล้วนะคะจากรายการนวะพิมพ์สองหน้าสุดพิเศษถูกไหมคะรายการนี้แล้วอยู่ในเนื้อหลักเลยอะพี่จ๋าพี่อุ้ยมาแล้ว แปดพัน ทวนพี่อุ้ย แปดพัน บอค่าหมื่นได้เลยนะคุณพี่เลขโค้ดรายเกินนี้แน่นอนค่ะหลักหมื่นกันหมดแล้วรายการนี้พี่แว่นไม่ทันนะคะน้ำอยู่ แปดพัน บอพี่พี่ทุกท่านดูบิดดูคอกันด้วยนะคะ แปดพันห้าร้อย พี่ลุงแว่นค่ะสวัสดีพี่ลุงแว่นนะคะรายการนี้หน้ากากทอคอแท้พี่จ๋าอยู่ไม่ได้ค่ะหวั่นไหวหลายท่านแน่นอนรายการนี้เก็บได้เก็บนะคะพี่และเป็นพิมพ์สองหน้าอยู่ในเนื้อหลักเนาะบนสุดแล้วที่สุดแล้วพี่รายการนี้ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย พี่บูมค่ะ แปดพันหกร้อย ที่พี่บูมพี่รายการนี้จัดสร้างน้อยกว่ายาแดงนะ ยาแดงจัดสร้างเจ็ดแปดเก้า รายการนี้สร้างเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญถ้าเจอเลขสวยเป็นเรื่องนะรายการนี้ แปดพันหกร้อย เก้าพัน บอมาไหมคะ เก้าพัน ค่าหมื่นมาก่อนได้เลยพี่รายการนี้ขอไปแล้วหนึ่งร้อยนะพี่นะหนึ่งร้อยห้าสิบท่านใครจะดูเนื้อหลักนะบนเคาะนำมาก่อนได้เลยนะพี่เคาะนำให้น้องก่อนได้เลยนะรายการนี้นะคะรายล่าสุดที่เจอไปเนี่ยรายการนี้ก็ข้ามหมื่นรายการนี้ก็ข้ามหมื่นค่ะเป็นพิมพ์สองหน้าพิมพ์พระองค์พ่อค่ะด้านหน้าเป็นเอ่อเป็นพระปิดตาพังพะกาฬนะพี่ แปดพันหกร้อย ค่ะณเวลานี้หูยหน้ากากทอคออารามจริงหน้ากากทอคออารามจริงพี่พร้อมสะดือสามขีดชัดเจนค่ะเป็นบล็อกทอคออยู่แล้วรายการเนี้ย น้ำอยู่ แปดพันหกร้อย ค่ะ แปดพันหกร้อย พี่บิดละหนึ่งร้อยขยับกันได้เลยนะคะหน้ากากทอคอมีมูลค่าในตัวอยู่แล้วพี่หลายหลายพันเลยน่าจะเกินด้วยหลายหลายพันนะพี่รายการนี้ แปดพันหกร้อย พี่บูมบิดต่อไปมาพี่ให้ชมเลข เก้าพัน โดดได้โดดนะคะรายการนี้พี่จ๋าไม่ค่าหมื่นเนี่ยตื่นเต้นเลย แปดพันหกร้อย ค่ะใครรุยก่อนได้ก่อนนะพี่บิดต่อไปมาบิดต่อบิดละหนึ่งร้อยค่ะบิดต่อไปมากกว่า แปดพันหกร้อย นะเลยน้อยชมเลขรายการนี้ แปดพันหกร้อย นี่ด้านหลังเป็นพิมพ์พระองค์พ่อนะคะ พิมพ์สองหน้าพี่พี่จ๋าร้อนแรงแล้วรายการนี้ แปดพันหกร้อย ค่ะมีใครมากกว่านี้ไหมเอ่ยหรือว่ารอปาดกันเอาให้ทันนะคุณพี่รายการนี้ขออนุญาตชมค่ะมากับเลขโค้ดเบอร์สองแปดเรียบร้อย เลขโค้ดตอนวันเกิด
สองแปดไง
สองแปดพี่พี่จ๋า
เฮ้ยเป็นเรื่อง
หนึ่งร้อยหกสิบท่านอยู่ไม่ได้ค่ะหลักพันรายการนี้ต้องทะลุซอสแล้วพี่เนื้องอพิมพ์สองหน้าโซวันเกิดพี่พี่ท่านใดไหมเนี่ยตอนเกิดท่านใดไหมคะเลขโค้ดรันเบอร์สองแปดค่ะรายการนี้พี่จ๋าไปหนึ่งร้อยขยับกันได้เลยวิหลังนี้เจอเลขโซวันเกิดสองเหรียญแล้วนะเหรียญที่สองแล้วนะพี่อันนี้อยู่ในเนื้อหลักเลยค่ะและอยู่ในเนื้อหลักด้วยนับอยู่ แปดพันหกร้อย ค่ะยังเบายังบางพี่จ๋าลุยได้เลย ใส่ได้ใส่พี่โอ้โหตรงมาก่อนวันเกิดท่านใดเต็งรีบจวดได้แล้วค่ะรายการนี้เลขโค้ดระเบอร์สองแปดค่ะพิมพ์พระองค์พ่อนะพี่ๆอย่างเลขธรรมดายังข้ามหมื่นเลยค่ะรายการเนี้ย
หน้ากากมีรายการเดียว
ใช่หน้ากากทอคอมีองค์เดียวและรายการเดียวด้วยที่เป็นพิมพ์สองหน้าพี่ๆอยู่ไหวได้ไหมคะรายการนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบท่านเลขโค้ดระเบอร์สองแปดพี่รายการที่สี่ใครหาอยู่รีบมาเก็บได้เลยเลขโค้ดโซวันเกิดนะคะเลขสวยใช่ค่ะพี่เกอเลขโค้ดโซวันเกิดอย่างเลขธรรมดาน้องกบเกิดจบเกินหมื่นแล้วนะพี่รายการนี้เลขโค้ดสองแปดค่ะยังเบายังบางนะ แปดพันหกร้อย น้องนับให้เลยนะพี่นะ น้องว่าคนล้อปาดมีคนปาดมีพี่ เก้าพัน บอที่พี่แว่นแบบนี้นะคะ หมื่นหนึ่งหมื่นบอมาก่อนได้เลย แปดพันเจ็ดร้อย พี่ละไม่ทันค่ะพี่ แปดพันเจ็ดร้อย คุณพี่ละไม่ทันนะคะหน้ากากทอคอพี่จ๋าที่สุดของแจ้แล้วรายการนี้ เก้าพัน เวลาไปกันต่อค่ะไปต่อพี่ เก้าพัน บอเดินเวลาให้เลย นะสามสองหนึ่งนะคะ มีหลวงพ่อซิ่งไหม หลวงพ่อซิ่งไหนคะพี่พี่อุพี่อุอีหลวงพ่อซิ่งไม่มีนะคะตอนนี้น้องรวยเจ้าสัวปิดตามพระประการนะรายการที่ เก้าพัน บอพี่ขาเลโคสวันเกิดนะห่างแค่เพียงเอื้อมมือนะพี่จะปล่อยพลาดหรอรายการนี้ไม่ข้าม หมื่นสอง หมื่นสาม ยินดีด้วยค่ะ บิดละหนึ่งร้อยนะคะ เก้าพัน ทวนพี่โอ้คุ้มเลยเลขโค้ดโซมันเกิดเลขน้อยค่ะเลขน้อยพี่ทุกท่านจัดได้จัดนะคะมีงบได้เปรียบพี่จ๋ารายการนี้นะโพสสุดท้ายน้องไม่นับนานพี่นะคะเนื้อหลักเนื้อบนใครคิดว่าคุ้มจัดก่อนได้เนื้องอพิมพ์สองหน้าหน้ากากทอคอแท้ๆนะคะระดับพี่บอยท่าพระจันทร์ไม่ต้องห่วงเรื่องเปอร์เซ็นต์ค่ะ เก้าสิบหกจุดห้า เก้าพัน บอ เลขโค้ดสองแปดค่ะใครที่เพิ่งเข้ามาจัดได้เลยนะคุณพี่สองแปดนะคะรายการนี้ไม่มีใครมากกว่า เก้าพัน บอแล้วคุ้มจัด ปิดการประมงค่ะ เก้าพัน บอใครอยู่เหนือสัญญาปิดรับไปนะพี่นะโดดได้โดดป่าได้ป่าบิดละหนึ่งร้อยค่ะขอขั้นต่ำหนึ่งร้อยบอพี่จ๋า สัญญาปิดจบคนที่ค่ะรับไปนะพี่ เก้าพัน บอยินดีด้วยค่ะ โอ้โหเปิดยังไง เปิดสามร้อยค่ะเปิดสามร้อยบอค่ะโอ้โห เก้าพันสองร้อย พี่ลาแคปจอ
เลขวันเกิดด้วย
พี่ลาได้เออเลขสวัสดิ์เกิดพี่ลาจ๋าคุ้มมากรายการนี้พี่รักคุ้มแล้ว คุ้มแล้วพี่ละ
กูละ
เก้าพันสองร้อย แคปจอค่ะพระคุณค่ะพี่ละเปิดแรงสามร้อยค่ะวันนี้เปิดสามร้อยค่ะคุณพี่เพราะว่าพารายกรางแพงแล้วแล้วน้องรังสุดท้ายรังสุดท้ายพี่พี่
เลขธรรมดาเราไปต้นหมื่นเลยนะ ล้างสุดท้ายละ หมดมือแล้วครับพี่
หมดมือค่ะหารับเข้ายังไม่มีใครแบ่งเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ยกลังเนี่ยจะอยู่ในมือที่แบบว่าพี่ๆทุกท่านที่เขาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขามีเขามีงบมีกำลังที่จะเก็บอยู่แล้วพี่คือเขาไม่ปล่อยนะคะวิอันนี้ซีน
เขาบอกเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อันนี้ซีนหลุดเอาเอาซีนมาให้แม่หน่อย
อันเดอร์ซีนี่
ไหนพ่อค้าเก็บให้นะคะรายการนี้ไป